ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ผีในโรงเรียน EP.4
ทุกคนวันนี้เราไปเที่ยวกันไหมไปซื้อไอติมด้วย ไปเที่ยวที่ไหนดี
ไปเที่ยวสระน้ำเมืองบุ๊คฮาเวนจุดศูนย์กลางไหม
โอเคสิ
ได้
ไปรีบๆไปก่อนที่มันจะดึกกว่านี้ ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงแล้วรีบๆไป เดี๋ยวฉันขอไปซื้อไอติมก่อนนะ หมดแล้วอ่ะปะกลับกันเถอะทุกคน ถึงละเล่นน้ำดีกว่า โอ้ยเจ็บอ่ะ ใครเดินชนเนี่ย
ฉันขอโทษนะ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วทำไมเธอหน้าตาดูเศร้าจังทำไมถึงเธอร้องไห้เนี่ย
พอดีว่า ครอบครัวฉันน่ะโดนผีตัวหนึ่งอ่ะกินเข้าไปกินตับไตไส้พุงเหมือนธี่หยดเลย นี่เดี๋ยวฉันเอารูปให้ดู เนี่ยมันจะเป็นรูปแบบเนี้ยคนแบบเนี้ยน่ากลัวมาก
เฮ้ย นี่มันผีที่จะกิน My Name นี่ เออเออเออพวกเราก็เคยเจอนะ เพื่อนเราอ่ะ ตอนนี้อยู่บ้านหมอผี ดีนะที่ยังไม่ตายรักษาตัวทัน แต่พวกเธอไม่เป็นไรก็ดีแล้วปะทุกคนกลับบ้านกันป้าทุเดี๋ยวเราให้พวกเธอกลับบ้านด้วย แต่ละคนชื่ออะไรเหรอ
อ๋อ ฉันน่ะชื่อมาลิน ส่วนเพื่อนฉันน่ะที่อยู่ข้างฉันน่ะชื่อมิมที่เป็นใส่เสื้อสีชมพูอ่ะนี่ไงเข้ามาแล้วชื่อมิม
อ๋ออ๋ออ๋อยินดีที่ได้รู้จักทุกคนเลยนะ
เอาเป็นว่าไม่เสียเวลากลับบ้านกันเถอะ ปาทุกคนลงกัน
ทุกคนไปนอนเลยเดี๋ยวขอให้มิ้มกับมาลินไปนอนห้องด้านล่างนะ
โอเค
อาบเสร็จละ เฮ้ยหัวหน้าห้องพรุ่งนี้เราจะต้องไปรับ My Name กับบ้านนี่ ไปรีบๆเรานอนกันเถอะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่สบาย
โอเค
โอ้ยอยู่ที่ไหนแล้วนะเอ้ยนี่มันที่ที่เราเคยเจอ My Name นี่แต่ทุกคนมาครบกันหมดเลยทุกคน
ที่ไหนกันเนี่ย
ที่ไหนกันเนี่ย
ตามเรามานะเพราะว่าเราเคยฝันแบบนี้กับ My Name อยู่ตามมาตามมาทุกคนแต่ว่า My Name ก็มาด้วยนะในฝันตอนเนี้ยนี่ไง My Name ไปทางนั้นกันเถอะว่าตอนนี้มันเปิดหรือยังมันก็ยังไม่เปิดเหมือนเดิมอ่ะเนี่ยมันเป็นทางตันอ่ะ งั้นพวกเราไปหาผีตรงนู้นดีกว่าป่ะ ทุกคนคงไม่กลัวมันใช่ไหม คงไม่กลัวหรอกป่ะไปกันไหนๆก็มาละไปสำรวจกันเถอะ ว่าข้างบนมันมีอะไรบ้างไม่มีอะไรเหมือนเดิมเหมือนตอนที่มากับ My Name จริง แต่ว่าทุกคนตรงนี้มัน มีผีนะข้างในเนี่ย
ใช่ใช่ใช่งั้นเข้าไปเลย
เดี๋ยวขอดันก่อนนะ หนักมาก
ว้าย
พวกมึงต้องตายทั้งหมด
ไม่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 
Why?
โอ้ยเสียงดังจะกรี๊ดทำไม
ไม่
ไว้ทุกคนกรี๊ดทำไมกันเนี่ยมันก็แค่ฝันเรื่องผีเอง นี่ไดโนกรี๊ดทำไม ไปดูคนอื่นดีกว่า
ฝันไปเหรอเนี่ย
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวคราวหลังก็ ฝันแบบนี้ต่อไปเพราะว่าฉันฝันมาติดต่อกัน5 วันแล้วเดี๋ยวเราค่อยหาวิธีจัดการมันพวกเราจะได้ไม่ฝันอีกต่อไป
เฮ้ยแต่ว่าวันนี้ไปรับ My Name นี่ ครบวันที่5แล้ว
โอเคปะทุกคนไปกัน
สวัสดีทุกคน แต่ว่าทุกคนฝันเหมือนกันแม้ที่พวกเราไปเจอไอ้ถ้ำถ้ำหนึ่งอ่ะ มันมืดๆอะแล้วพวกเราก็มีไฟฉายอ่ะ
อ๋อทุกคนหมดเลยเธอด้วยเหรอ My name.
ใช่ใช่ใช่
ปะกลับบ้านกันไม่ต้องคุยละ
ถึงละปะไปกัน เฮ้ยว่าแต่วันนี้ปาร์ตี้ชุดนอนใต้น้ำนี่ป้าทุกคนใส่แต่งตัวชุดนอนแล้วก็ลงไปในใต้น้ำกันเห็นได้ยินข่าวเขาบอกว่าบ้านเนี่ยมันมีห้องลับใต้น้ำปะไปกัน
เหนื่อยแล้วอ่ะไปทุกคนนอนกันเถอะ
โอเค โอ้ยไม่อยู่ที่เดิมกันอีกแล้วเนี่ย เฮ้ย แต่ว่าทำไมคนมันน้อยลงแปลกๆวะ ช่างมันเถอะป้าทุกคนไปกัน ไปให้ผีออกกันเถอะไม่อยู่ในความฝันเนี่ยขี้เกียจอยู่ในความฝันเนี่ย แต่ว่าคนมันน้อยลงแปลกๆนะ ช่างมันเถอะทุกคนปะ ดันหิน เอ้าทำไมผีไม่อยู่เนี่ยเราอะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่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 
เข้าไปข้างในกันต่อไหมไปเข้าไปลึกกว่านี้ปะไปกัน เฮ้ยนี่มันผีนี่
<laughs> ขอบคุณนะสำหรับร่างเพื่อนมึง จ้างยังไงมึงก็หาไม่เจอหรอก อีเพื่อนคนนั้นน่ะ <laughs> แต่ว่ากูจะให้พวกมึงออกไปจาก ในความฝัน
เฮ้ยทุกคนมิมหายตัวไป
ฮะจริงเหรอไหนไหนไหนเอ้ามิมหาย เอ้ยแต่ว่าเราได้ยินไอ้นั้นมันบอกอยู่นะผีมันบอกว่าฉันน่ะจะเอาเพื่อนแกไปคนนึง
จริงจริงจริงแต่ว่าเราไปดูก่อนไหมว่ามิมอาจจะแอบอยู่ข้างบนหรือว่าไปนอนข้างบนหรือเปล่า
โอเคปะทุกคนปะ ทุกคนไปดูชั้นสองเลยเดี๋ยวเราขอดูห้องนี้ก่อนอุ้ยข้าวของของมิ้มหายไปหมดเลย
เดี๋ยวฉันขอไปดูข้างบนนะ
โอเค my name เดี๋ยวเราไปดูในห้องน้ำแล้วก็อันนี้แล้วก็ชั้น3
เดี๋ยวฉันขอไปดูในห้องน้ำก่อนนะชั้นสองว่ามันมีหรือเปล่า เฮ้ยไม่มี เอาเราอยู่ไหนอะชั้นสามไปดูก่อนไปทุกคนไปดูชั้นสามให้หมดเลย ทุกคนเรามาคุยกันก่อนว่ามิมหายตัวไปไหน
ได้
โอเค
ได้สิ
ได้ได้
แต่ว่าเราฝันเรื่องเดียวกันเลยนะ
โอ้ยเรื่องนั้นเอาไว้ทีหลังฉันฝันมาล้านรอบแล้วกับ My Name เนี่ยงั้นเอาแบบนี้ทุกคนน่ะแยกกันหาแต่ละห้องว่ามิมหายตัวไปไหนแต่ถ้าไม่เจอเดี๋ยวฉันติดป้ายประกาศเองว่าคนนี้หายตัวไป ถ้าพบแล้วกรุณาโทรเบอร์นี้งั้นทุกคนไปหาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อะไร
ที่หัวหน้าห้องบอกว่า My name โดนผีสิงใช่ไหม
โอ้ยหัวหน้าห้องบอกแล้วไงว่าอย่าไปบอกเรื่องนี้กับใคร
อ๋อฉันเผลอหลุดพูดนะเอาเป็นว่าหา มิมก่อน
เออ
ทุกคนหาเจอกันยัง
ยังเลยยังเลย
ไปดูที่ระเบียงด้วยนะ อย่าลืมนะว่าระเบียงมันมีซอกอะไรสักอย่างด้วย ตรงนี้ไง แต่ว่ามันก็ไม่มีอยู่ดีอะทำไงดีอะเดี๋ยวฉันติดป้ายก่อนแล้วกันถ้าหาไม่เจอ ไปที่ระเบียงชั้น3เดี๋ยวนะทำไมประตูมันเปิดไว้น่ะ
ก็เธอเป็นคนเปิดไงไมมิ้นงงอะไรเนี่ย
แต่ฉันก็ไม่ได้เปิดนี่ ทุกคนไม่ต้องหาแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวฉันติดป้ายค้นหาเอง
โอเคไมมิน
ไปปริ้นรูปกัน
ถึงพวกมึงจะหาเพื่อนพวกมึงยังไง พวกมึงก็หาไม่เจอหรอก
หุบปากซะ
โปรดติดตามตอนต่อไป